สวัสดีครับทุกคน วันนี้ กินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศแล้ว นะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ มีเอ่อของมาส่ง ของมาส่งเนี่ยเป็นของที่ให้น้องนะ มีพี่ประมาณ สองสาม ท่านนะ ส่งมาให้แบบเยอะมาก คือ เยอะแบบลังใหญ่มาก คนหนึ่งก็แบบ เป็นสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบกล่องเลยอะนะฮะ แต่ก็มีท่านอื่นอีก เดี๋ยวเฮียเข้าไป ถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง แต่อีกใจหนึ่งก็อยากไปที่ไม่กลับมาซ่าเนี่ยก็มีงาน ลดราคาเหมือนกัน แล้วก็ที่เทอร์มินอลก็มี งานลดราคาเหมือนกัน อยากจะไปเหมือนกันนะครับผม แต่คือว่า เอ่อเดี๋ยวขอดูถ้าเกิดไม่มีอะไรเฮียจะพาทุกคนไป ทั้งสองที่เลยนะ ช่วงนี้ไปไม่กลับพาซ่าบ่อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเออร้านนี้ที่เฮียเคยพามา เห็นไหมเห็นตู้นี้ป่ะ เนี่ย GUNPLA ทั้งนั้น อันนี้แค่ส่วนแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแกนะ เดี๋ยว นะ เท่ดีนะ Converse แกมีเพียบเลย เคยพามาดูแล้วล่ะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นแกบอกว่ายังไม่มี มีแบบ ดองไว้เยอะอะ ไม่ได้ประกอบ เฮีย เฮียแกบอกว่าเดี๋ยวจะให้เฮียไปประกอบ เออ น่าสนใจว่ะ แต่แกมีตัวเจ็บๆเยอะ ตัว limited เยอะนะ เดี๋ยว รอรอ <laughs> โอเค ขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ออฟฟิศครับผม ไป
A few moments later.
อ่ะทุกคนเฮียมาทำงานแล้ว แต่คือว่าดูนี่ครับ ดูนี่ครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เบาะหมา นะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นของที่ เอ่อ ร่วมบริจาคดูดิ แค่สองวันเท่านั้นเอง เยอะมาก แต่คือว่าเฮียอาจจะหยุดรับแล้วนะครับผม เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับผม เอา เรามาดู เนี่ย กล่องแรกนะครับผม เนี่ย สองกล่องนี้ รู้ไหม อันนี้นะฮะ ต้องขอบคุณเลยนะครับผม คุณ เอ่อ เดี๋ยวนะ คุณธนพลนะครับ สิริภัทรชัย อ่านชื่อผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ส่งมาแบบ โอ้โห ดู อ่ะ ดู ดูเลย นะฮะ แกะพร้อมๆกันนะครับผม อันนี้ท่านเดียวนะ ท่านเดียวนะ ดูดิครับ ดูดิครับ ให้น้อง อะไรเยอะขนาดนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนี้ แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม เยอะมากๆ เนี่ย อันนี้ท่านเดียวนะครับผม นะฮะ เนี่ยเนี่ย ดูดิ ให้นับไหมว่ากี่กล่อง ให้นับไหมนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดกล่องนะเป็น เอส ดี โห ท่านเดียวเลยเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยครับผมอ่ะดูกันต่อนะครับผม อันนี้ของใคร นะฮะจริงๆแล้วมีเยอะมากถ้าเกิดไม่ได้เอ่ยชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ แจกเดี๋ยวจะเอ่ยชื่ออีกท่านอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็บริจาคมานะครับผม อันนี้นี่เห็นไหม น้องนีโน่กิจกรรมบริจาคกันพาให้น้องครับผมนะเป็นวูคงนะครับผม โหเยอะมากนะครับผมแล้วก็ อันนี้ โห สุดยอดอันนี้เขียนเลยนะฮะร่วมบริจาคให้น้องๆนะครับผมนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อเอ่อเขาสั่งจากที่ร้านมาหรือเปล่านะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นชื่อแล้วก็คือจะติดต่อกลับไปผมจะให้เสื้อ นะครับมีหลายเวอร์ชั่นเหลือเกินนะครับผมนะฮะนี่ครับอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมก็จะเขียนนะครับร่วมบริจาคกันพาให้เด็กๆนะครับ เดิมทีซื้อมาจะไว้ต่อทำสีแต่เวลาไม่ค่อยมีเลยทำบุญให้น้องๆที่อยากได้กันดั้มแล้วกันนะครับผมนะครับคุณ ส้มใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม อ่านะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมแล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งอันนี้เฮียไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้จะน่าจะเป็น อของเฮียที่ ซื้อมาหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน นะ โอ้โหดูดิครับดูดิครับ เยอะเหลือเกินนะฮะ คือ พี่ๆใจดีเยอะแยะมากนะครับผมนะฮะ อันนี้อ๋ออันนี้เฮีย ซี เอฟ มาเองนะครับผมคือ มีคนเขาแท็กมาก็เลย จัดมาอันนี้เป็น Origin ซึ่ง มือสองนะราคาหลักร้อยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น งาน กล่องที่หนึ่งซากุ ก็คือว่าเป็น part ใสนะครับผมสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัว Perfect Grade นะครับผมก็คือว่าเป็นกล่องหนึ่งกับกล่องสองอันนี้ก็เห็นมาถ้าเกิดบางทีเนี่ย พวกซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในราคาที่ ไม่แพงเพราะว่ามันมันมีไม่ครบเซตเนี่ยเขาก็เลยขายถูกมาเฮียก็เลยไปไล่ช้อนเซตหนึ่งเซตสองก็ได้หลายชุดสายตัวแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาประกบกันอ่ะอันนี้กันดั้มมือสองที่เฮีย ซี เอฟ มานะครับสองกล่องนี้ก็แบบถูกมากๆนะครับผมถูกสุดๆเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ประกอบแล้วนะครับผมนะดูดิ เยอะมาก ทุกคนดูดินะ เนี่ยของคุณส้มนะครับผมของน้องนีโน่นะครับผมเนี่ยและของคนอีกคนนึงอีกท่านหนึ่งเนี่ยโอ้โห เยอะผมบอกเลยว่าเยอะเกินไปและกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมบริจาคและคือแบ่งปันให้น้องๆนะครับตอนนี้ผมอาจจะขอ หยุดรับบริจาคก่อนนะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะมากเยอะเหลือเกินแล้วคือเราบริจาคไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่ทั่วถึงแล้วก็กลัวจะแบบว่ามันเยอะเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามี โครงการที่สองต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาบริจาคเพราะว่าอันเนี้ยเป็น เป็นGUNPLAที่เป็น เอส ดี ดับเบิลยู เป็น เอส ดี เป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า น้องๆเนี่ยที่มีอายุน้อยๆเนี่ยเริ่มพวกเนี้ยผมว่าโอเคแล้วนะครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆไม่คิดว่าจะมีพี่ๆใจบุญเยอะมากมายขนาดนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่เคยบริจาคมาแล้วก็เพิ่งส่งมาเนี่ยคือผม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 บอกได้เลยว่าดีใจแทนน้องๆตื้นตันใจมากๆนะครับก็พยายามที่จะเดี๋ยวจะรีบบริหารและรีบทำแล้วก็บริจาคอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะ โพสต์เข้าไปในเพจหรือว่าใน YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ๆที่ร่วมบริจาคมา เดี๋ยวผมจะไล่ทักไปนะครับผมทำเสื้อแจกสำหรับที่พี่ๆที่ บริจาคมาให้น้องๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนกราบขอบคุณมากๆนะครับเฮ้ยดีใจจริงๆไปแล้วจ้ะขอบคุณนะครับผม เยอะมาก
A few moments later.
มา เรา วันนี้เฮียแบบ โอ้โหวันนี้ยุ่งนะ โคตรโหดเลย นะตอนนี้ก็เป็นเวลาจะทุ่มแล้ว หิวข้าวด้วยนะก็ของที่มาแกะให้เมื่อเช้าก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะอันนี้เฮียมาแกะให้ดูเว้ยซื้อมามือสอง นะแกะให้ดูนะอันนี้คือกล่องมันก็จะ ตามสภาพนะเฮียไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่องนะครับ อันนี้เป็นของใหม่ อันนี้เป็นของมือสองเฮียซื้อมา อ่า เอ็ม จี ตัวเนี้ยแปดร้อยนะครับผมนะฮะก็เขาบอกว่าของมีตามรูปนะแต่คือว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่เขาห่อมาดีมากนะห่อมาดีมากนี่ นี่แปดร้ อย นี่ครบครบมีปืนที่เอเอที่บาร์มีบาซูก้ามีมือมีโล่ มีปืนนะ สองอัน เป็นสามนะเนี่ย Origin เนี่ยอุปกรณ์มันเยอะนะแล้วก็มี beam นะครับผมแล้วก็แผง runner ของเอออันเนี้ย สไตล์เฮียเลยคือแบบว่า ประกอบแล้วแผง runner ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่ มี decal ที่เหลืออยู่นะอ๋อมันเป็น Origin ที่ เขา เขาแต่งมาแล้วส่วนหนึ่งเห็นไหม พ่น clear พ่นอะไรมานะแต่คือไม่ซีเรียสเฮียมาตั้งเล่นนะก็ครบทุกอย่างอะ่ะก็คือว่าชอบ ใช้ได้นะนี่ประมาณนี้คือพ่นเขาพ่น clear เงา เคียง clear มานะเนี่ยในราคาเนี่ย แปดร้อยบาทคุ้มป่ะถูกบอกได้เลยว่าถูกมากนะ แปดร้อยบาท นะฮะอันนี้ก็ก็จะสวยเห็นไหม ตัวของมันเนี่ย มันจะดูเป็นเหมือนกับแบบว่าเงาเงาแกะให้ดูหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆเขาก็ห่อมาดีนะฮะ แปดร้อยบาทจับจับนะ เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีแบบ รอยที่เขาพ่นเคลือบมาแล้วเหมือนมันย้อยอะไรอย่างเงี้ยเฮียไม่ซีเรียสเฮียไม่ซีเรียสนะ นะของก็ใช้ได้ จับจับประมาณนี้นะฮะ อันนี้หนึ่ง ยืนก่อนนะลูกนะ ยืนดีๆนะลูกนะนะยังไงเงิบอันนี้นี่ที่ให้ดูคือเป็นเซต กล่องที่หนึ่งนะครับผมเป็น Perfect Grade เป็น part ใสสำหรับ Perfect Grade อันนี้ของใหม่ นะครับนี่มีมาให้ มีมาให้แบบนี้แล้วนี่ใหม่ๆไม่เหลืองยังไม่เหลืองเท่าไหร่ นะฮะของใหม่ๆนะมันต้องมีต้องใช้คู่กันนะกล่องหนึ่งกับกล่องสองเฮียเคย ทำตัว rx78 ไปแล้วแต่คือว่าอันเนี้ยก็คือว่าจะไปทำแซกแต่คือเฮียมีครบแล้วแต่คือว่าใครซื้อก็ ก็เอ่อใครขายก็ซื้อเพราะว่า อันเนี้ยไอ้พวกเหลืองๆเนี่ยเฮียก็ไม่มีทำให้มันหายเหลืองนะครับผมก็ถ้าเกิดแยกชิ้นเอ่อมาเป็นมาเป็นเซตอ่ะมันก็จะแพงนะเพราะมันเป็นกล่อง A กับกล่อง B แต่คือว่าก็เนี่ยครับต้องซื้อแยกแบบเนี้ย ถูกหน่อยนะฮะก็เป็นซากุอ้าวง่วงนอนซะแล้วนะฮะก็ได้มาประมาณนี้นี่ นะสองกล่องนี้ มือสองแปดร้อยบาทอันนี้ประมาณพันสองนะฮะก็เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่นะฮะถ้าใครชื่นชอบก็พวกมือสองบางทีเนี่ยเราก็เอ่ออยากที่จะเก็บไว้เพราะอันนี้ซื้อของใหม่น่าจะประมาณน่าจะประมาณพันหกพันเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับผมเว้ย นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ติดติ๊กกงติ๊กเกอร์ดีคง decal อะไรมาเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่มาเก็บเพราะเราก็มีอยู่แล้วนะ อะไรประมาณนี้ไปอยู่ในตู้หลายๆอันเนี่ยมันสวยเห็นไหม เห็นไหม นี่ Origin มือมันมันเฮียยังไม่เคยรีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะ Origin อะ แล้วเอาเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกันมือมือมันอยู่ในถุงอยู่แล้วนะเพราะเกิดว่าบางคนชอบเป็นแบบสาย อุปกรณ์เยอะๆหรือว่าพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไร อาวุธเยอะๆอย่างเงี้ย Origin เนี่ยเหมาะมากนะสำหรับ เอ็ม จี นะฮะก็คือว่าเป็นเพราะมันจะแยกมาเป็น rx78 วี หนึ่ง วี สอง วี สาม อะไรเงี้ยแต่ Origin เนี่ยมันก็จะเป็นของมันแบบนี้เลยนะฮะก็ตามนี้ครับทุกคนนะวันนี้ไม่มีอะไรคือตอนแรกกะจะไปเมกะพลาซ่าไปเอ่อมันมีGUNPLAอะไรเงี้ย ลดราคาก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็ใครไปดูถ้าเกิดเฮียมีเวลาพรุ่งนี้อาจจะพาไปดูว่ามีอะไรนะครับเอาบรรยากาศให้ดูเผื่อบางทีร้านไหนเขาลดราคามากก็เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีแล้วกันโอเควันนี้ไปแล้วครับผมวันนี้ยุ่งจริงๆก่อนแต่แรกว่าจะไปไม่ได้ไปจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันพรุ่งนี้ Vlog Daily สัญญาว่าจะพาไปวันอาทิตย์ก็อาจจะพาไปที่ Terminal ที่มีลด ลดราคาของบันไดนะครับผมว่า มีอะไรมากน้อยแค่ไหนลดเยอะแค่ไหนแล้วก็มีตัว rare ๆแค่ไหนนะครับ นี่ เก็บแล้วเจอกันพรุ่งนี้ bye bye สวัสดีครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเอามาให้ดู อของที่ พี่ๆเอามาบริจาคก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะครับผมไปแล้วจ้ะเจอกันพรุ่งนี้ bye bye สวัสดีครับ